แข่งขันปอกทุเรียนด้วยกัน เราจะแกะทุเรียนแข่งธรรมดาไม่ได้ เพราะเราจะแข่งแกะทุเรียนแบบที่ไม่ใช้มีด
เคยแต่ฉีกทุเรียนครับ
แต่ฉีกให้ดูหน่อยฉีกให้ดู นี่ใช้โชว์เลย
นานกว่าเดิม เฮ้ยเลือกแล้ว
เอาไปทำเหี้ยอะไรวะ
ถูก
แอน
อะไร
<laughs> ใจเย็นดิเครียดอะไรเนี่ยเครียดอะไรรออะไรอยู่
หิว
อยากกินอะไร
รอผัวอยู่เนี่ย
ผัวอยู่ไหน
ผัวไม่รู้อยู่ไหนไปไล่มันไปซื้อทุเรียนอยู่
ไปซื้อทุเรียนวันนี้โชว์โปร EP พิเศษครับวันนี้เราจะมีกลุ่มพ่อบ้านใจกล้ามาท้าแข่งปอกทุเรียนด้วยกัน หมอนทองลูกหลักๆเลยเดี๋ยววันนี้เราลองกันดูนะครับว่าถ้าเกิดว่าพ่อบ้าน ที่ไม่เคยแกะทุเรียนจะแกะกันได้ไหมและนี่คือผู้เข้าแข่งขันของเราครับไปชมเลยครับ
Check the mic and make sure it sound right, boy.
และนี่คือโชว์โปร EP พิเศษครับวันนี้เราจะมารวมกลุ่มพ่อบ้านที่จะมาแข่งขันปอกทุเรียนด้วยกันตั้มโชว์โปร อาร์มโชว์โปรเบิร์ดโชว์โปรและคุณเก่งโชว์โปรแข่งเป็นทีมทีมละ2คนดำ2แดง2
จัดไป
1 2 3โชว์ครับ
แดง
อ้าวแดงกับแดงดำกับดำครับ
เปลี่ยนได้ไหม
และนี่คือทีมที่1ของเราครับทีมสีแดงชื่อทีมอะไรเอ่ย
ยสตนครับ
ยสตน
ย
ยอดเยี่ยมสูงส่งตำนานครับ
อ๋อเกือบไปเกือบไปยอดเยี่ยมสูงส่งตำนานเคยปอกทุเรียนไหม
ไม่เคยเลยครับ
เคยแต่ฉีกทุเรียนครับผม
Okay.
แต่ฉีกให้ดูหน่อยฉีกให้ดู กินทุเรียนไหม
กินครับกิน
กินทุเรียนใช่ไหมและนี่คือทีมที่2ของเราครับชื่อทีม
ยนนครับ
แปลว่า
เยี่ยมแน่นอน
<laughs> คิดดีไม่ได้เลยชื่อทีมมึงเนี่ย
เคยปอกทุเรียนไหม
ไม่ชอบทุเรียนดีกว่าครับ
ไม่กินเหมือนกันทีมเป็นทีมกินกับทีมไม่กิน
ไม่กินเหมือนกัน เคยปอกไหม
ไม่เคย
โอ้ไม่เคย
คือปอกให้คนอื่นแดกหรือไง
กติกาของเราวันนี้แบ่งเป็น2ทีมเรียบร้อยแล้ว รู้กันอยู่นะครับว่าทุเรียนเป็นอาหารที่กินมากไม่ได้เพราะร้อนใน เพราะฉะนั้นวันนี้บทลงโทษของเราทีมไหนที่แพ้ จะต้องกินยาเขียวตาใบโพแก้ไข้ร้อนในกระหายน้ำ
ยาเขียวตราใบห่อแก้ร้อนในกระหายน้ำยาเขียวตราใบห่อแก้ไข้ตัวร้อนยาเขียวตราใบห่อมีทั้งชนิดเม็ดและผง
สำหรับใครก็ตามที่แพ้นะครับ
Okay.
จะต้องกินยาเขียว คนละ5เม็ด
5 เม็ดบ้านป้ามึงดิ
จริงเขากินน้อยไม่รู้สึกเราจะแกะทุเรียนแข่งธรรมดาไม่ได้เพราะเราจะแข่งแกะทุเรียน แบบที่ไม่ใช้มีดแต่เรามีของมีคมให้ครับและนี่คือของมีคมของเราครับพาม เลือกได้
Okay.
คนละ1ชิ้นเท่านั้น
อันนี้
เฮ้ยเลือกแล้ว
เอาไปทำเหี้ยอะไรวะ
ปฏิทินแล้วกัน
ทำไม
มีคม เอามาเล่นหรือไปทิ้งไอ้เหี้ยใครจะหยิบ
เอาอะไร
ขวานตักอะเปลี่ยนได้
สำหรับน้องๆที่อยู่ดูอยู่นะครับอันนี้ของมีคมเป็นของอันตรายไม่ควรเอาไปลองเล่นเองนะครับอัน
ใช่
มึงเคยใช้ป่ะเนี่ย
นี้ คือถ้าเกิดว่าลองไม่ดีหรือว่าเล่นกันประมาทนี่คืออันตรายถึงขั้นพิการหรือเสียชีวิตได้เลยนะ
เดี๋ยวกูบอกวิธีให้ไม่ต้องห่วง
โอเค เก่งเลือกครับ
เอานี้ดีกว่า
จัดไป
โชว์อาวุธเร็วโชว์อาวุธครับ เราจะมีทุเรียนมาให้2ลูกลูกหนึ่งเป็นแบบเละกินได้เลยอีกลูกหนึ่งคือแข็งถ้าเกิดว่าใครเลือกที่สุกได้1ถ้าเลือกแบบห่ามได้0คะแนน
Okay. ประมาณ3 วัน อันนี้กินได้เลยค่ะ สุกกำลังกิน
เสียงจะเป็นยังไงเสียง
กรุบๆหน่อย
โปร่ง
งั้นขอเปลี่ยนขวาน เปลี่ยนไม้
อันนี้กูให้อยู่แล้วกูให้อยู่แล้ว
โอเค
เอาไม้กายสิทธิ์
แล้วกฎข้อที่2คือแข่งกันปอกใครปอกปุ๊บจำนวนภูเยอะกว่ากันพอปอกได้จำนวนภูเยอะกว่า คนที่จำนวนภูเยอะกว่าได้2คะแนน
เอายาเขียวให้กูกินเลย
จำนวนภูน้อยกว่า ได้0คะแนน
มีจับเวลาไหม
ไม่มีจับเวลา
เล่นถึงพรุ่งนี้เที่ยงแม่งเลย
ฟังเสียงครับ อันนี้คือแบบสุกหรือแบบหาม
รู้ก็ต้องฟังอีกอันนึงก่อนดิ
ฟังอีกอันหนึ่งก่อน
เขารู้อ่ะ
อ๋อรู้แล้ว รู้ว่าอะไรวะ
เอาตรงนะไม่แตกต่างกันเลย
เฮ้ยเสียงแม่งเหมือนกันเลย
เฮ้ยไม่เหมือน
ไม่เหมือนเนี่ย
มึง
มึงว่ามามึงโชว์โปรมาถ้าแบบสุกเสียงจะเป็นยังไง
กลวงๆนิดนึงมันจะไม่แน่นมาก
อันนี้กินได้เลยค่ะ สุกกำลังกิน
ไม่น่าเล่น
ถ้าเกิดแบบดิบเสียงจะเป็น
ดิบเสียงจะแข็ง
ประมาณ3 วันแถมป๊อบเลย
มึงได้ก่อนมึงต้องเลือกสุกเพราะมึงจะได้คะแนนมึงเลือกอันนี้สุกนะ
ได้คะแนนเลยเหรอ
ตอนนั้นคือทีมกูไม่มีทางเลือกเนาะ
ไม่มีทางเลือกอันนี้คือของมึง อันนี้คือของมึง
มึงไปเอายาเขียวมา
โอเคพร้อมแล้วครับเดี๋ยวเราไปดูการแข่งปอกทุเรียนเลยครับเชิญครับ
ไอ้แว่นมึงโชว์โปรได้เอาได้อะ
ไปนั่งครับไปนั่ง
นี่
มีตลับเมตรไหมเอามาวัดหน่อย
มึงอย่าเพิ่งนั่นกูมึงเชื่อกูกูเรียนมามึงต้องเอาขั้วออกก่อนแล้วมึงจะเห็นภูด้านในดูดี
ไหนๆเอาของมึงเลยของมึงลองเลยลองของมึงดิ
มือต้องหาเหลี่ยมมันอย่างนี้ใช่ไหม
นี่
กูว่าเอาเลื่อยกูดีกว่า
ไอ้เหี้ยมึงตัดขั้วตรงนี้ออกไปก่อน
ให้ลองมาเอามีดของมันก่อน
ขั้วออกไป
นี่ อันนี้
เฮ้ยเลือกแล้ว
เอาอันนี้
สับเฮ้ยเฮ้ยมาแล้วเว้ยมาเว้ย
ปล่อย
เละแล้วเนี่ยเละแล้ว
เดี๋ยวเราเอาออกได้
เฮ้ย
ออกได้แว่น
โอ้ยเขาไม่ได้จับเวลาบอกด้วย
เคยแต่ฉีกทุเรียน
แต่ฉีกให้ดูหน่อยฉีกให้ดู
งั้นก็เลือกอีกนิดนึงฝั่งนี้ เลือกอีกนิดนึงฝั่งนี้
นั่นแน
เฮ้ยจริงก็อ๋ออันนี้มันมีภูนี่
่ นั่นแน
ใช่เลื่อย่ฝั่งนี้อีกนิดเดียว
เดี๋ยวกู
หมดแล้วเนี่ยอันนี้มีป่ะ
นี่ไงอยู่แล้วลอง
แหก
หมดแล้วเนาะ
มือแหกแล้ว
หมดแล้วเนี่ยอันเนี้ยใช่ป่ะ
ไม่หลุด
แต่มันต้องผ่าอย่างนี้ไหม
หมดแล้วเนี่ย
ใช่แต่มึงต้องเอาออกมาก่อนไง เฮ้ย
แล้วไงต่อวะเนี่ย
นี่ไงก็หักดิ
นี่ไง
เนี่ยเอาของมึง
ไม่เข้าไม่เข้าอยู่นี่
ได้ป่ะ
อ๋อใช่
เหงื่อแตกเลยวะ
อันนี้เขาเต็มจานแล้วนะคะ
เฮ้ย
ตกใจดิ ตกใจดิ
เขาไม่นับปริมาณเฮ้ยเขาไม่นับความเร็ว
โอ้ยเฮียได้แทงมือ
เหลืออยู่ มึงเอามีดหั่นเนื้อไว้
โอ๊ตเม็ดหรือมันอะไรวะ
ว่าจำนวน
มันนับจำนวนด้วย
ภู นี่ใช้โชว์เลย
นานกว่าเดิม
นี่ อันนี้
เฮ้ยเลือกแล้ว
เอาไปทำเหี้ยอะไรวะ
อันนี้
นี่คือผลของการปอกทุเรียนครับทีมแรกทีม
ยอนอนอ
ยอนอนอได้ทุเรียนแบบ
หลายภูอยู่
เป็นแบบแข็ง จริงๆไม่ได้คือว่าได้0 คะแนนในข้อแรกนับจำนวนภูครับได้กี่ภู1 2 3 4 5 6 7 8 8ภู8คะแนนได้2 ได้8ภูครับ 8ภูอันนี้คือทีม
เย้ โอเค
ยสตน
ยสตน
ยสตนทีมพ่อบ้านเคยกินทุเรียนทำไมมันเละขนาดนี้
มันเป็นทุเรียนที่สุกงอมไปหน่อยนึงครับผม
อ๋อนับดูนะ อันนี้คือกูต้องนับไหม
ไม่ต้องครับอันนั้นไม่ต้อง
ก็ถือว่าเป็นภู
อันนี้กูต้องนับไหม
ไม่ต้อง
อันนี้กูต้องนับปะ
นับให้หน่อยก็ได้
1 2เฮียทั้งลูกมึงทั้งลูกมึ
เฮ้ย
งแกะได้
ทุเรียนมันงอมทุเรียนมันงอม
แต่มึงแกะได้แค่3เองเหรอ
มันไม่มีมีดทุเรียนมันงอมมันก็เลยเป็นอย่างนี้
และนี่คือผลสรุปนะครับทีมยสตนได้1คะแนนทีมยนนได้2คะแนนแล้วก็สำหรับใคร
ตอนนี้
อืม
ก็ตามนะครับที่หั่นทุเรียนจริงๆน้องๆอันนี้คือไม่ควรเลียนแบบนะ
inbox มาถามพี่สองคนได้นะเรื่องของการหั่นนี่นะคนไม่กินนะเนี่ยไม่อยากคุยนะ
อืม
นี่มึงไม่อยากคุย
ไม่คุยกับหมดแล้วนะ
อันนี้มึงไม่อยากคุยเลย
ใช่
สำหรับคนแพ้เหมือนเช่นเคยครับเช่นเคยยาเขียวตาใบโพแก้ร้อนในกระหายน้ำ5
อ่า
เม็ด
อันนี้สักสามมันสักสองใช่ไหม
แค่ใส่ก็ปวดท้องปวดเลย
นี่
ชนหน่อยชนหน่อยชนหน่อย
กินน้ำอย่างเดียวหรือกินเม็ด
กูจะห่าง
กินทั้งหมดเลย
กับทุเรียนไปสักพัก
กูอยากรู้มันเป็นไง ชุ่มคอไหม
อูมามิ
ขอดูหน้าครับขอดูหน้าหน่อยขอดูหน้า ขอดูหน้าหน่อย อ่ะเก่งมาอันนี้ติดทนอยู่แล้ว
นี่คืออะไรวะ
หวานแหละ
เยอะนะฮะ
ซูมดีๆน้ำตาไหลเฮ้ยทำไมมึงไม่รู้สึกเลยอ่ะ
มันเป็นเม็ดเม็ดอยู่เลยอ่ะ
ก็ไม่เป็นไรไงทำไมมึงเซียนอ่ะ
ขมไหมขมไหม
ก็ยังอมอยู่อมอยู่เลยอ่ะ
สำหรับคลิปนี้นะครับจบแล้วนะครับสำหรับการแกะทุเรียนนะครับย้ำอีกครั้งนะครับว่าถ้าเกิดว่าใครอยากจะลองที่บ้านนะครับก็ ขอให้มีผู้ปกครองแล้วก็ของมีคมเป็นของอันตรายนะครับอย่าลองที่บ้านด้วยลำพัง
หรือแนะนำครับ ไปซื้อกินง่ายกว่าให้เขาปอกให้กินนะ
ไม่ได้ไม่เจ็บมือ
ถูกต้อง
วันนี้ครับผมแอลโชโปครับ
ตั้มโชโปครับ
อาร์มโชโปครับ
เบิร์ดโชโปครับ
เก่งโชโบครับ
ครับลาไปก่อนนะครับถ้าเกิดว่าฝากติดตามกดไลค์กด Subscribe Showpro Channel ด้วยนะครับแล้ว EP ต่อไปจะเป็นเรื่องอะไรนะครับลองชมกันได้ครับขอบคุณครับ